สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวกับกล้วยกันค่ะ จากที่กล้วยได้มีโอกาสเดินทางมาที่ดูไบนะคะ เพื่อนๆคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าดูไบคือมหานครแห่งความหรูหราเมืองแห่งความศิวิไลซ์เต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่ประชันความหรูหราอลังการและความเป็นที่สุดของโลกสำหรับนักเดินทางหรือว่านักท่องเที่ยวนะคะ เขาบอกว่าการเดินทางมาดูไบจะไม่สมบูรณ์เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แวะไปที่ตลาดทองคำอันโด่งดังของดูไบนั่นก็คือ Gold Souk นั่นเองค่ะ มาถึงขนาดนี้กล้วยจะพลาดได้ไงล่ะคะ ตามกล้วยไปตลาดทองคำกันค่ะ Gold Souk เป็นตลาดทองรูปพรรณที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลางค่ะ อยู่บนถนนสายแคบๆเป็นตรอกซอกซอย มาถึงก็ต้องนั่งถ่ายรูปกับป้ายทางเข้าซะหน่อย Gold Souk เป็นตลาดทองดั้งเดิมที่เก่าแก่นะคะ จะมีร้านขายเครื่องประดับที่ทำจากทองคำ ทองคำขาวแล้วก็เพชร เขาว่ากันว่าราคาทองคำที่นี่ราคาถูกที่สุดในโลกนะคะ เพราะว่าเป็นสินค้าที่ปลอดภาษี นอกจากทองรูปพรรณก็จะมีทองคำแท่งเพื่อซื้อไว้ลงทุนด้วยค่ะ แต่เปอร์เซ็นต์ทองคำที่นี่ประมาณ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในขณะที่บ้านเรา เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คือถ้าใครจะมาซื้อทองหรือมาซื้อเจวเวลรี่ที่นี่นะคะ ก็ควรจะต้องมีความรู้แล้วก็ทักษะในการเลือกนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาจะไม่ติดราคานะคะ คือต้องเลือกเป็นดูเป็นแล้วก็ต่อรองราคาเป็นนะคะ แต่ณตอนนี้คือร้อนมากค่ะทุกคน และไฮไลท์ที่สำคัญของที่นี่นะคะก็คือที่นี่มีแหวนทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ นี่คือแหวนนะคะ ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าทำโมสั่งโคเฮเตอร์ มีการบันทึกกินเนสบุ๊กเป็นแหวนทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ เส้นรอบวง สองพันสองร้อย มิลลิเมตร น้ำหนักรวม หกสิบสามจุดแปดห้า กิโลกรัมนะคะ เฉพาะทองคำมา ยี่สิบเอ็ด กะรัต หนัก ห้าสิบแปดจุดเจ็ด ค่ะ แล้วก็ประกอบไปด้วยคริสตัลชวารอฟสกี้ อีก ห้าจุดหนึ่งเจ็ด กิโลกรัม คำถามคือทำไมจะต้องทำใหญ่อะไรขนาดนี้เอาไปใช้ทำอะไร เขาก็ทำมาเพื่อโปรโมทสินค้าแล้วก็หวังเรียกลูกค้าเข้าร้าน หนึ่งในนั้นก็คือกล้วยนี่แหละค่ะ หุยจะพลาดได้ไงล่ะคะ ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปกับแหวนยักษ์นี่แหละค่ะ งั้นเหมือนมาไม่ถึงนะ อย่างที่เห็นนะคะ คนรอถ่ายรูปกับ Star of Taiba กันเพียบ นักท่องเที่ยวที่นี่จะเยอะทุกวันเลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเกิดว่าใครมาดูไบก็ต้องมาที่ตลาดทองดูไบนะคะ เป็นสถานที่ต้องห้ามพลาดค่ะ ที่นี่จะเปิดทุกวันนะคะ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งถึง สามทุ่มครึ่งค่ะ ยกเว้นเฉพาะวันศุกร์นะคะ จะเปิดตอน สี่โมงเย็นถึง สามทุ่มครึ่งค่ะ จำนวนร้านในตรอกนี้จะมีเยอะมากกว่า สามร้อย กว่าร้านเลยล่ะค่ะ ทางเดินในตรอกนี้จะมีหลังคาเป็นไม้นะคะ กล้วยมาถึงตอนใกล้ๆจะเที่ยงและอากาศในนี้ร้อนมากค่ะทุกคน ร้อนจนเสียงหลงเลย ยิ่งมาเจอกับสีของทองคำเหลืองอร่าม ยิ่งใหญ่ตระการตามากเลยค่ะ ที่เห็นนี่คือทองคำจริงๆนะคะทุกคน ไม่ใช่ของเล่นเด้
Dude, crap!
มีทั้งชุดเดรส แหวน สร้อยคอ เข็มขัด มงกุฎ มีหน้ากากปิดหน้าด้วยล่ะค่ะ เอ ซื้อแมสทองคำไปใส่เก๋ๆสักอันดีไหมเนาะ สวยงามยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ กล้วยก็ได้แต่มองนั่นล่ะค่ะ และนอกจากที่นี่จะมีร้านทองเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีร้านขายสมุนไพร เครื่องเทศ น้ำอบ น้ำหอมต่างๆด้วยค่ะ
This is um, my cuisine. <laughs> Yes.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพ่อค้าหนุ่มคนนี้ค่ะ ใครๆก็ทักว่าหน้าเหมือนกล้วยค่ะ พอใครถามเขาว่ามาจากที่ไหน เขาก็เลยบอกไปว่าเป็นน้องชายกล้วยมาจากไทยแลนด์ว่างั้น เพื่อนๆว่าหน้าเหมือนกล้วยไหมคะ อยู่ดีๆก็มาเจอน้องชายที่พลัดพรากซะงั้น จริงๆเขามาจากบังคลาเทศนะคะ มาทำงานขายเครื่องเทศที่ดูไบนี่แหละค่ะ
Duh.
นี่น้องชายให้ช็อกโกแลตตาอูฐมากินฟรีด้วยล่ะค่ะ เดินเดินอยู่ก็จะมีคนมาเสนอขายสินค้าแบรนด์เนม เอ่อ ที่ ที่มันไม่แท้อะค่ะ เยอะแยะเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีร้านขายเสื้อผ้าชุดสไตล์อาหรับ ผ้าคลุม ผ้าโพกศีรษะของฝากต่างๆค่ะ คนดูไบหน้าเหมือนจะดุๆนะไม่ค่อยยิ้ม แต่ส่วนใหญ่เลยอะจะใจดีนะคะ เขารู้แหละว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวอะใบหน้าเราก็ชัดเจนขนาดนี้นะ คงไม่ใช่คนแถวบ้านเขาแน่ๆอะเขาจะใส่ใจค่ะช่วยเหลือให้คำแนะนำเราเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่านี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่กล้วยประทับใจที่นี่มากๆเลยล่ะค่ะ ออกจาก Gold Souk ระหว่างเดินกลับที่พักกล้วยจะให้ดูจุดข้ามถนนบ้านเขานะคะ จะมีไฟแดงโชว์ตรงขอบถนนด้วยค่ะ ไฟแดงคือหยุดนะคะ ไฟเขียวคือข้ามได้เลยจ้า
Wait for green. เขียวแล้วเขียวแล้ว Go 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 go.
Oh, come on.
Go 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 go. เขียวแล้วกระพริบแล้วกระพริบแล้วเร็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 ว
หากว่าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กล้วยด้วยนะคะ ครั้งหน้ากล้วยจะไปเที่ยวที่ไหน ไปทำอะไร อย่าลืมติดตามไปเที่ยวด้วยกันนะคะ วันนี้กล้วยขอตัวกลับที่พักก่อนนะ บ๊ายบายจ้า